English with Chanthy today นะคะ ในภาษาอังกฤษถ้าเราจะถามฝรั่งว่า คุณยังโสดอยู่ไหม หรือจะบอกเขาว่าฉันยังโสดอยู่นะนะคะ เราสามารถพูดแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ก่อนไปฟังพี่ๆกดติดตามช่อง YouTube น้องด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ โอเค ฉันยังโสดอยู่นะ ก็พูดได้ว่า I am still single. I am still single นะคะ ก็พูดได้ โอเคไหม ฉันยังว่างอยู่นะคะ I am available. I am available นะคะ ยังไม่มีเจ้าของค่ะ I'm not taken. I'm not taken นะคะ ก็พูดได้ หรือยังไม่แต่งงานนะคะ I'm not married. I'm not married ก็ได้นะคะ หรือไม่ได้เดทใครนะคะ I'm not dating anyone. I'm not dating anyone ก็ได้นะคะ หรือตรงๆไปเลยว่าไม่มีแฟนนะคะ I don't have a boyfriend. I don't have a boyfriend ก็ได้นะคะ หรืออ้อมนะคะ I don't have a partner. I don't have a partner ก็คือยังไม่ได้มีคู่หรือว่า partner หมายถึงว่าแฟนนั่นแหละนะคะ โอเค ในทางกลับกันถ้าเราจะถามผู้ว่าคุณโสดไหม เราก็ถามด้วยคำถามเหล่านี้นะคะ อย่างเช่น Are you available? Are you available? ก็ได้นะคะ ยังว่างอยู่หรือเปล่านะคะ จะประมาณนั้น หรือมีเจ้าของหรือยัง Are you taken? Are you taken? ก็ได้นะคะ หรือคบใครอยู่หรือเปล่า Are you seeing someone? Are you seeing someone? ก็ได้นะคะ หรือกำลังเดทใครอยู่ไหม Are you dating anyone? Are you dating anyone? ก็ได้นะคะ หรือ Are you in a relationship? Are you in a relationship? ก็จะประมาณว่ามีแฟนหรือยัง มีความสัมพันธ์กับใครอยู่ไหม อะไรประมาณนั้นนะคะ หรือตรงๆไปเลยว่า Are you single? Are you single? ยังโสดอยู่ไหมคะ แต่งงานหรือยัง Are you married? Are you married? ก็ได้นะคะ หรือมีครอบครัวไหมจ๊ะ นะคะ Do you have family? Do you have family? ก็ได้นะคะ ก็ไปถามผู้นะคะ โอเคไหม แค่นี้นะ <laughs> ไปแล้ว